ออกนะอ่าสวัสดีทุกค
สวัสดี เอฟ ซี ด้วยค่ะ
น คุณน้าไม่ได้เดินนานข่าวตึง เนาะแล้วก็เวียนหัวบ้านหมุนด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ประเทศอังกฤษตามมานะทุกคน คุณน้าพาเดินจ้า Museum of Liverpool ดูมีความรู้ไหมอ่ะ ด้านหน้านะครับ ก็คืออ่าวลิเวอร์พูลเนาะบรรยากาศรอบๆ bay จาก museum นะครับ เราก็จะเดินไปที่อนุสาวรีย์เรียกว่าอนุสาวรีย์ดูเศร้า sad เนาะเราเรียกว่า banner ทรี ดี ของ <laughs> The Beatles ก็แล้วกันทุกคนเห็นตรงยอดตึกนั้นไหมนะฮะ ที่ทุกคนเรียกว่าหงส์แดงเนาะจริงๆ ก็บอกว่าเป็นนกกาน้ำสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูล
ตัวหนึ่งด้านหลังด้วย
อ่าเฟฟโฟคาเฟ่เนาะแฟบรโฟข้างในก็เป็นบรรยากาศของ The Beatles เบาๆ ตอนนี้นะก็อยู่ใน Outlet ไม่ใช่ Outlet สิ มันไม่ลดราคาขนาดนั้น ของสโมสรลิเวอร์พูลนะจ๊ะ ไหนดูซิโฟกัส
แต่อันนี้มันเป็นแบบที่เปิดขวดด้วย
ที่เราอยู่ที่ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนแมนเตะบอลครัช เราอยู่ที่เบอร์มิงแฮมซิตี้
รถเราอยู่
อ่ะอันนี้ก็คือเรามาชมโบสถ์กลางเมืองเนาะประมาณนี้นะจ้าทุกคนเฮ้ยดู อันนั้นคือไปไหนบ้างอ่ะ เป็น signage ที่ดีง่ายที่สุด แต่ที่เหลือเนี่ย
เออ
ไม่ friendly กับคนมีอายุเลยเออตัวมันเล็กมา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 กอ่ะ ฉันอ่านไม่เห็นเลยแหละ ต้องใช้แว่นขยาย ยามเย็นเนาะ ตอนนี้นะอยู่ที่ Victoria Square นะครับ ในเมืองเอ่อเบอร์มิงแฮม มันก็เป็นเมืองที่ไม่ใช่เมืองนักท่องเที่ยวอะเนาะ เพราะเป็นเมืองธุรกิจ อืม คุณพี่เขาเล่นไวโอลินตรงนั้น ไม่ใช่ backing track ของน้านะ นี้แล้วก็บอกว่าตอนนี้เราจะมากินอาหารที่ China Court นะครับ มีเบอร์โทรนะจ๊ะถ้าใครจะติดต่อออกงานนะครับ เปิดบูธต่างๆนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้ อ่า สวัสดีทุกคน ตอนนี้นะก็อยู่แถวแถวออกฟอร์ด
ลงออกฟอร์ด
ดูคุณพี่คนนี้สิ เดี๋ยวกันนะเราแบบเราชอบสีผมเขามากเลยอ่ะ แค่มาเดินรู้สึกแบบฉลาดขึ้นมาเลยเนาะเต็มไปด้วยหนังสือไง เงียบๆนะจ๊ะอย่าส่งเสียงดัง อันนี้คือโบสถ์หลักของมหาลัยนะจ๊ะ ซึ่งอยู่หลังใหญ่สตูป้าเนี่ยแหละไฮไลท์ ของออกฟอร์ดสถานที่ถ่ายทำฉากหนึ่งของแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะ โหใหญ่โตอยู่เหมือนกันนะนะ
บ้านนั้นขยับอ่ะ มีคนเปิดออกมา
ก็มีคนเซ ไม่ใช่ผีหรอก เราโชคดีไม่เจอฝนเลย แต่ก็อย่าพูดมากเลยวันนี้เพิ่งวันที่สอง เฮ้ย แฮร์รี่พอตเตอร์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off นะจ๊ะ Window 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 อ้าวนะเจอของดีระหว่างการท่องเที่ยวก็คือ Garage Sale โอ้โห คนเยอะมาก เป็นอาหารแบบ street food อ่ะโอ้ไส้กรอกอังกฤษเขาก็ใหญ่เนาะ
จริงทั้งหมดอ่าจริงทั้งหมดอยู่แล้วเธอเพราะว่าของปลอมแพงมากที่นี่
พี่มันจริง อ๋อเหรอ อ๋อ เป็น เป็นที่ที่รองจานใช่ไหมที่เรา
เออ อ๋อ ที่ปลอกหมอน
อ๋อ นี่บอกหมอน ก็บอกแล้วว่าปอกหมอน โอ้ยดูคนนี้สิ วอกวอกวอกเห็นไหมทุกคนเวลามันเดินแล้วหน้ามันจะหันไปหันมาเอ็นดูเนาะ
เออน่ารักเออ
เออทุกคนก็ซื้ออาหารมานะจ๊ะ พากนิดหน่อย ไม่ค่อยพากเท่าไหร่ขี้เกียจ แล้วก็มานั่งกินกันน่ารักน่ารักเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เวลส์ traveling Wales แล้ว เขาไปจากอังกฤษเนาะแล้วก็ไปไปอเมริกาถูกป่ะ ดูป่ะการ์ตูนเรื่องนี้ได้ดูป่ะ เราจะเดินช้อปปิ้งของ souvenir
ที่เมืองคาร์ดิฟ
โอ้ยเอาอันนี้เต้นเก่ง เฮ้ย นี่มีชาวส์ด้วย อ๋อ อ่ามิสเตอร์บีนก็มี มาถึงเวลส์ซะหน่อยอังกฤษเนาะก็ต้อง กินเบียร์ที่ผับนี้กันจ้า นี่แหละที่เราจะกิน โรงแรมวันนี้จะขอรีวิวซะหน่อย นะก็เป็นฮิลตัน ฮิลตัน ห้องน้ำเป็นยังไง รีวิวแต่งหน้าตอนเช้าได้เลยเนาะเดี๋ยวจะถ่าย souvenir จากเวลส์แล้วก็ออกฟอร์ด
วินมามแล้วก็
ควีนมาม
สุนัขของท่าน
คอกี้ แล้วอีกคนปั่นจักรยานนี่คือเป็นใครอะเวียดนามเหรอ
เขาน่าจะเป็นนิสิตหรือเปล่าใส่หมวกอย่างนี้
ใคร หมวกอะไรอ่ะ อ๋อรับปริญญาไง
เออที่เขาที่พอเขารับแล้วเขาชอบโยนหมวกกันไง
อุ้ยมาร์กหน้าของยี่ห้ออะไรจ๊ะ เสื้อผ้าเราก็ต้องดูแกลมๆ อันนี้คือผ้าพันคอแบบเดินมากนะซึ่งเป็นดีไซเนอร์รู้สึกเซอร์ไพรส์กับสิ่งนี้ดีไซเนอร์คนไทยเนี่ย
ดีไซเนอร์คนไทย อืม
ทำอย่างนี้ก็ได้หนึ่งแบบเนาะ ทำได้สักกี่แบบเชียว มาดูกัน เฮ้ยอลังการจริงๆอ่ะ นี่ห่างเหมือนหางนางเงือก เข้าสตาร์บัคได้ได้คูปองฟรี
อุ้ยอันนี้สวย
คำนับหนึ่ง ขนาดสองใช
พิธีแต่งงานเหรอ เอ่อ
แล้วถ้าคุณเคยไปญี่ปุ่น คุณก็จะเห็นชุดนี้ ที่เดินแบบ ทั่วไป
โอบิเหรอ
ก่อสร้างอ่ะ คนเห็นคนเห็นอันนี้ของพี่แอนแอนจากประเทศไทยอ่ะ
เอออันนี้ก็สวยนะ
ทำไมเขาถึงได้เรียกว่าลอนดอนอายไง
เพราะว่าอายเขาใช่ไหมอายคนลอนดอนมันเหมาะกับลอนดอนมากกว่าเหมาะกับสโตนเห็นหรือเปล่า
อายเลย คนหรอ ใช่ สโตนเห็นแบบอะไรเงี้ยเก็บไว้สิเดี๋ยวก็จุดไคลแม็กซ์อะมันก็ไม่มีใช่ไหม
เออจริง
เออกลางคืนมันมีดินเนอร์ใช่ไหมนี่ก็เอาลงมาเป็นอย่างนี้ ถือไปอย่างเงี้ยไม่ต้องกินข้าวกินปลาละเพราะว่ากลัวผ้าเช็ดผ้าพันคอหลุดอ่าระหว่างนี้ก็ดูพี่แอนแต่งหน้าไปด้วยเห็นไหม
ไม่เอา
แต่เออมันมันมันยิงใส่กระจกมาตลอดเวลาอยู่แล้ว
จริงเหรอไอ้บ้า
จริง จริง แจ๋วเลย ฟ้าหม่นจังเลยอ่ะฟ้าไม่ใสเลยวันนี้ เออตัวใหญ่จังแม่อ่ามีหน้ามันมีนกนางนวลเนาะ เพราะว่ามันมีเอ่อ แม่น้ำเอวอนอยู่ทุกคนตอนนี้นะก็ถึงเมืองบาธแล้วนะครับโอ้ โมเดลนะครับ ว่าตัวโครงสร้างเป็นยังไงรวมถึงข้างใน ก็ใหญ่อยู่นะ เนาะไม่ใช่แค่อาบน้ำอย่างเดียว สร้างทั้งเมืองอะโอ้ โอ้นี่จ้าเดินมาอาบน้ำจ้าเตรียมเสื้อผ้า จะมีคนมาอาบน้ำเธอ นี่เข้ามากันแล้วทหารโรมันเธอสนใจคนไหนเธอบอกฉันได้ฉันรู้จักทุกคนไปก่อนนะ ตรงนี้เราถึงจุดสำคัญแล้วเนาะ Great Bath น่าจะชะโงกแล้วนะทุกคน มันมีสีสนิมอยู่ตรงนั้นด้วยอืมน่าจะวนให้ดูรอบๆ อืมสวยเนาะ อืม มีนางละครคนหนึ่งอยากจะสัมภาษณ์เขาเหลือเกินว่ารายได้เขาเป็นอย่างไรมันเป็นอาชีพที่โอเคมากๆอะ beautiful อุ้ยคนนี้คุ้นๆมาก อันนี้คืออีกอ่างหนึ่งเนาะ อุ้ยสายกระจกนี่ว่าใสมากจนรู้สึกว่าไม่มีอะไรมากั้นนี่ London Week อ่าทุกคนจริงๆรอบๆนี่ก็ ก็จะเป็นเอ่อ ช้อปปิ้งเซลไหม เอ่อ product ของ Unilever นะจ๊ะ น้ำมาถึง Stonehenge แล้ว ที่จอดรถ ยังไม่ถึงหิน รอแป๊บหนึ่งนี่ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปเนาะจริงๆเดินไปก็ได้
สามนาที
คือ
แต่วิ่งด้วยความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
นั่งรถไปดีกว่ายอมจ่ายเขาไปเถอะข้างนอกมันหนาวโอ้โห ไม่ใช่ว่าใกล้ๆนะ
โอ้
ขนาดเรานั่งรถยังยังใช้เวลาเลย
สามนาทีได้ไงวะ
เออ เดินแบบไหนวะ นู่น เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับวันนี้ทำเลย
ทำอะไร
นับแกะ พูดบ่นฉันว่าฉันเป็นแกะ
หรอ
แล้วก็ไม่ใช่แกะขาวอ่ะ
แกะดำด้วย พูดคำเดียวว่าโอ้โห แล้วก็หยุด โอ้โห
โอ้โหโอ้ยฉาบปูนไม่ค่อยเรียบเหมือนคนสมัยก่อนนะเนาะ มันมหัศจรรย์ใช่ไหมคุณแม่
มันยกมาไม่ได้ไงเธอ
ยกมาได้ ก็นี่ไหนเขาก็ยกมาอยู่ นี่หินกร่อนเพราะคนมองนะจ๊ะ ไม่ใช่เกิดจากภัยธรรมชาตินะจ๊ะ มึงรุมมองกันจุกูกร่อนไปหมดแล้วเนี่ย คืออาบแสงจันทร์แสงเดือน แสงตะวัน แสงดาว ที่พร่างพราวเป็นประกายอ่ะ เข้าใจใช่ไหมเด็กๆคุณดูรูปนี้นะ เหมือนหน้าจอ PowerPoint สมัยก่อนนะ
เออเออ
เขาก็สมมติฐานว่าวิธีการขนย้ายก็คือแบบใช้วิธีนี้นะฮะ เอาเอาไม้กลมๆมา แล้วเอาหินมัดแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ อาหารที่เรากินนะฮะ หลังจากแบบเสร็จจากการประชุม มันเป็น business trip ของเราเนาะ กินสโคนที่ที่ Stonehenge
อืม
Scone in Stonehenge ที่ อืม เด็กๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ตอนนี้นะก็พาทุกคนมาถึงลอนดอนแล้ว เดี๋ยวจะไปที่ถ่ายรูปต่างๆเนาะที่นักท่องเที่ยวจะต้องมา ยังไงก็ต้องถ่ายเสียหน่อย มีอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาดูกัน ด้านขวาของน้านั่นก็คือเห็นสัญลักษณ์จักรยานไหม ก็เป็นทางจักรยานเนาะต้องระวังด้วย ฮะ
แต่ดูราคาก็ไม่แพงนะสี่อันสิบ
ถ้าเราสู้เราก็ไม่แพงหรอกนะนะเดินมาฝั่งตรงข้ามเราก็จะเห็นบิ๊กเบนอยู่ตรงนู้นแบบชัดเจนชัดเจนโชคดีที่เขาซ่อมเสร็จแล้วด้วย
โอ้โห
เอาเลยจ้า โอ้ยอย่าตีกันข้ามสะพานมา ก็จะมาถึงลอนดอนอายส์ นะครับ นี่ลอนดอนนะไม่ใช่เอเชียทีคทุกคน มันใหญ่เนาะโอ้โห เดี๋ยวก่อน เอออ่า ตอนนี้เรากำลังนั่งรถเที่ยว อ่ะ วิวบนรถเมล์นะจ๊ะ ขวาคือศาลาว่าการของ ลอนดอนเนาะที่เรากำลังเดินตรงไปคือสะพานลอนดอน คนเยอะมากเพราะมันเป็นวันเสาร์ อันนี้นะเดินอยู่ด้านหลังของ Tower of London เนาะ เห็นด้วยนั่นแหละ เดินชมสวนกันจ้ะ ไม่จะทำอะไร ดอกไม้เป็นดงเลย อืมฟ้าสวย ทุกคนบักกิงแฮมอยู่ข้างหน้า ผู้คนมากมายอะเนาะ อ่าแฮร์รอดเปิดไฟนะจ๊ะ อากาศสบายๆ ตอนนี้นะอยู่ในแฮร์รอดเนี่ยสินค้าที่เป็นแฮร์รอด
จากยี่ห้าเหลือสิบเจ็ด
อันนี้ยี่สิบเอ็ดจากสามสิบ outlet จ้ะ ซะหน่อยเนาะ ได้ไม่ได้แค่ว่ากัน ดีเซล ข้างหน้าเป็นเอ่อ Levi's ดูซะหน่อย ราคาปกติ ยี่สิบแปด ปอนด์ Outlet ที่ Outlet เหลือ สิบแปด ปอนด์ ลดไป สิบ ปอนด์ ตอนนี้เรามาที่ หมู่บ้าน อุ้ยดูดิข้างในเป็นกลไกด้วย หมู่บ้านเชคสเปียร์ เออ เหมือนบ้านเมืองการ์ตูนเนาะ อ่ะ อันนี้คือรูปปั้นเชคสเปียร์ ทางด้านหลัง ก็ ตูดแบนไปหน่อย เดี๋ยวไปดูด้านหน้าสิ เด็กๆถ่ายรูปกันมากมายกับเชคสเปียร์ มันก็เป็นชุมชนที่ดูน่ารักนะจริงๆ โบสถ์ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อตามป้ายนะจ๊ะ รายละเอียดมากมายในเอ่อวิกิพีเดียเนาะ ไปอ่านเอา เกลียดเล่า เล่าแล้วมันจะไม่ตรง ไปแล้ว มาหาด้วยอ้า เห็นไหมเห็นไหมทุกคน กลับดีกว่า จ้า แค่นี้ละ <laughs>